สวัสดีค่ะเบญพัชระค่ะ น้อยหน่าค่ะ ใบน้อยหน่านะคะ สามารถเอามาฆ่าเหาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ ก็จะมีเครื่องปั่นนะคะ หรือครกก็ได้ค่ะ แล้วก็มีกระชอน มีถ้วยรองกระชอน อันนี้ก็ยาเส้นนะคะ ยาเส้นเนี่ยเราได้เอา1ห่อเนี่ยเทออกมาแช่น้ำทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการทำนะคะ แล้วก็ดึงใบน้อยหน่าเนี่ย เด็ดใบน้อยหน่านะคะ นี่ดิฉันเด็ดไว้แล้วนะคะ ประมาณ1กำมือนะคะ แล้วเราก็บิดบิดแล้วก็ใส่ไปในเครื่องปั่นหรือว่าครกตำก็ได้ค่ะง่ายๆ ใช้ครกตำก็ได้ แต่มันจะตำลำบากละเอียดยากนิดนึงนะคะ ดิฉันสะดวกใช้เครื่องปั่นก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยาเส้นหรือยาฉุนที่เราแช่น้ำทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ เทใส่ลงไป เอาไปปั่น ใส่ลงไปปั่นเลยค่ะ เอาเทใส่ไปปั่นเลย ปิดฝานะคะ ปั่นเลยค่ะ ค่ะ ปั่นให้เข้าๆกันนะคะ เขย่าเขย่านิดนึงค่ะ ปั่นให้เข้ากัน ปั่นแป๊บเดียวละค่ะไม่นาน หลังจากนั้นเราจะเห็นน้ำมันจะเป็นสีออกคล้ำๆเลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ แค่นี้เราก็เทใส่กระชอนนะคะ เทใส่กระชอน เทใส่กระชอนบีบคั้นน้ำเอาเพื่อเอาน้ำมันมาใส่ศีรษะ ฆ่าเหานะคะ แล้วเราก็บีบ เมื่อใส่ยาฉุนเราจะมองว่าน้ำของมันจะออกสีเข้มๆเลยนะคะ สูตรนี้เขาบอกเข้มข้นดีนะคะ ใช้ฆ่าเหาได้ชะงักเลย ค่ะ ค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะเราก็เอายาไอเนี่ย น้ำที่เราปั่นได้เนี่ยไปใส่ศีรษะของลูกหลานเราที่เป็นเหานะคะ ก็แค่เอานิ้วจุ่มลงไปแล้วก็มาใส่ที่ศีรษะอย่างนี้นะคะ ต้องใส่ให้ทั่วๆนะคะ เมื่อใส่ทั่วดีแล้วก็ใช้หวีหวี ให้ยาที่เราปั่นตัวเนี้ยน้ำน้อยหน่าเนี่ย กับยาเส้นยาฉุนเนี่ยให้เข้ากันในหนังศีรษะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าโพกหัวทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะ ผ้าที่โพก ก็อย่าเอาผ้าขาวๆนะคะ เพราะผ้าขาวๆเนี่ยมันจะทำให้เปิดนะคะ เพราะว่ายาฉุนกับใบน้อยหน่าเนี่ยมันจะออกสีคล้ำๆมันจะทำให้ผ้าเลอะเทอะซักออกยากนะคะ หลังจากนั้นทิ้งไว้สัก 30 นาทีก็ได้ค่ะ หรือถ้าคนที่ไม่แพ้ไม่คันก็1ชั่วโมงเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่า แล้วก็สระด้วยยาสระผมออกนะคะทำอย่างนี้สักสองครั้ง วันนี้ทำ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ทำอีกครั้งหนึ่งปัญหาเรื่องยาปัญหาเรื่องเหาที่มากัดผมลูกหลานของท่านก็จะหมดไปนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเบญพัชระ